สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยุทธโครงการสองนะครับ วันนี้เรามา รีวิวนะครับทำสารรอบแรกนะครับ ของสวน ลุงเล็กนะฮะ ครับ ดูใบเลยครับ ก็ แกบำรุงดีอะฮะ ใบค่อนข้างจะงามมากฮะ มันก็เลยต้องมีการ ปรับสูตรให้ใบ เหงาใบเศร้านะครับ ทำให้ลดความงามของใบให้ได้ครับ เพื่อที่จะเป็น เปลี่ยนจาก ตาใบให้เป็นตาดอกนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ มันเหมือนจะเป็นฟอร์มดอกมาฮะ เห็นไหมฮะ เหมือนมันจะต่อยอดหรือเป็นฟอร์มดอกอะไรไม่รู้นะครับ แต่ใบเขาใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ เนี่ยครับ ทรงพุ่มฮะ แปลงนี้นะครับล็อกแรก ล็อกแรกหน้า น่าจะฉีด ประมาณการอยู่ที่สิบห้า สิบห้าถังพันลิตรนะครับ แปลงนี้ต้นใหญ่มัน สามร้อยสี่สิบเจ็ดต้นนะครับ นะ แต่ ได้แต่งแบบเปิดกลางไว้ครับ เรียกว่าเปิดกระหม่อม ฮะ ดูข้างนอกมันจะหนาแต่ข้างในไม่ไม่หนาเท่าที่ควรนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะ อัปเดตมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม ใบก็ค่อนข้างจะ ไม่ถึงกับแก่เท่าไหร่นะพอเป็นมันๆนะ ก็มีบางโซนที่ว่า จะติดเพสลาดนิดๆแต่อันนี้ก็ มันเงาแล้วฮะ มัน สวนใหญ่อะครับมันก็ต้องเลือกเอาว่า ส่วนไหนเยอะส่วนไหนน้อยนะฮะ แล้วเราก็ค่อยมีวิธีจัดการกันทีหลัง นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ